โอเค คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง โมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยหมายถึงแรงสองแรงที่ขนานกัน มีขนาดเท่ากันนะครับแต่มีทิศทางตรงกันข้ามนะครับและห่างกันด้วยระยะ d นะครับ จากรูปนะครับผมจะเขียนจากรูปนะครับ ผมจะให้ตรงนี้เป็นแรง F1 นะครับ มีระยะ d ตั้งฉากกับแนวแรงนะครับอันนี้คือ D1 ระยะ d ตั้งฉากกับแนวแรงนะครับข้างล่างจะเป็น F1 เหมือนกันนะครับแต่มีค่าเท่ากับติดลบนะครับ ก็หมายความว่าแรงสองแรงเนี่ยมันจะขนานกันและมีขนาดเท่ากันนะครับแต่มีทิศ ตรงกันข้ามนะครับและห่างกันด้วยระยะ d นะครับซึ่งผลลัพธ์ของแรง คู่ควบเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0นะครับผลแรงของแรงคู่ควบที่ทำให้เกิดการหมุนของวัตถุในทิศทางที่แรงกระทำนะครับก็หมายความว่า แรงที่เกิดขึ้นที่ F1 และลบ F1 เนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถที่ทำให้วัตถุตรงเนี้ยเคลื่อนที่ได้แต่มันจะทำให้เกิดการหมุนรอบ จุดหมุนนะครับระหว่างแรงสองแรงนี้จะนะครับทิศทางก็จะเป็นไปตามหัวลูกศร เกิดการหมุนของ วัตถุขึ้นนะครับไม่สามารถทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้โอเคอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะกำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม มานะครับแล้วผมกำหนดให้ แรง F1 นะครับ F1 เนี้ย มีค่าเท่ากับ100 นิวตัน ก็แสดงว่าแรง คู่ควบก็จะเกิด ด้านตรงข้ามของรูปสามเหลี่ยมก็คือจะเป็นด้านนี้ นะครับ มีขนาด เท่ากันนะครับ F1 ก็คือ100และขนานกันโดยมีระยะห่างก็คือ d ระยะห่างตรงนี้นะครับ d1 เนี่ยผมจะให้เป็นที่10 เมตร โอเคครับระยะนี้นะครับระยะนี้ถึงแนวแรงนี้นะครับที่10 เมตร โอเคแล้วเราก็ หา โมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับจากสมการ MC เท่ากับ F คูณ D นะครับ MC คือ โมเมนต์ couple นะครับ F ก็คือแรง ที่เกิดขึ้นนะครับ D คือระยะ ห่างระหว่างแรง F1 นะครับก็แทนค่าด้วย F ก็คือ100นะครับส่วน D คือระยะที่10 เมตรนะครับเราคูณด้วย10 เมตรทีนี้เราก็กำหนดให้ หมุนทิศทางการหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับมีค่าเป็นบวก นะครับ ส่วนแรงที่เกิดขึ้นจากรูปเนี่ย F1 นะครับมันก็จะหมุนตามหัวลูกศรนะครับ มันก็จะหมุน ตามเข็ม ตามเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้แรงที่100ที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขมา100ลบ100คูณ10นะครับ ก็เท่ากับลบ 1,000 หน่วยเป็นนิวตันเมตร ก็แสดงว่า แรงที่เกิดขึ้น F1 เป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยนะครับ มันมีทิศทาง หมุนตามเข็มนาฬิกา เพราะมีค่าเป็นลบนะครับ ก็จะมีทิศทางหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็เท่ากับ 1,000 นิวตันเมตร มีทิศทางหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มีค่าเป็นลบ โอเคอันนี้ก็ เสร็จไปหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราก็ยกอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเรากำหนดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ โดยขนาดของสี่เหลี่ยมเนี่ยมีระยะ d ตรงเนี้ย ผมกำหนดให้เป็น d 2 d1 นะครับ เท่ากับ 5 เมตร นะครับ d ตรงนี้เป็น d 2ระยะเท่ากันเลยครับ เท่ากับ 5 เมตรเหมือนกัน เท่ากับ 5 เมตรนะครับ โดยมีแรงกระทำที่ d1 นะครับ ระยะที่ d1 ผมกำหนดให้เป็นรูปหัวลูกศรลงนะครับ อันเนี้ยผมกำหนดให้เป็น F1 ที่ 300 นิวตัน เพราะฉะนั้น แรงที่เกิดแรงที่เกิดขึ้น แรงคู่ควบที่เกิดขึ้นของ F1 ก็มีทิศทางตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็ F1 มีค่าเท่ากับ 300 นิวตันเหมือนกัน โอเค ต่อมา แรงที่อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมกำหนดให้เป็น F2 F2 เนี่ยผมกำหนดให้เป็นที่ 200 นิวตัน นะครับ เพราะฉะนั้นแรงคู่ควบที่เกิดขึ้นของ F2 ก็มีทิศทางตรงข้ามกัน นะครับ ก็จะเป็นที่ F2 ที่ 200 นิวตัน โอเค เพราะฉะนั้น เราก็หาโมเมนต์ของแรงรับของแรงทั้งสองนะครับ หาโมเมนต์แรงรับของแรงคู่ควบทั้งสองแรงนะครับ ก็คือ F1 และ F2 แทนค่าจากสมการ MC เท่ากับ F1 คูณ D1 บวกกับ F2 คูณ D2 นะครับ โดยผมจะกำหนดให้ โมเมนต์ ทวนเข็มเป็นบวก นะครับ เรามาดูที่ F1 ก่อน นะครับ F1 มีทิศทาง หมุนทวนเข็มนะครับ ตามหัวลูกศรนะครับ หมุนขึ้น ลง หมุนขึ้นลงนี้นะครับ หมุนทวนเข็มมีค่าเท่ากับ 300 นะครับ หน่วย เครื่องหมายเป็นบวกครับ 300 คูณกับ d นะครับ ส่วน แรงที่เกิดขึ้นจาก F2 นะครับ มีทิศทางตามหัวลูกศรนะครับ ทิศทางตามหัวลูกศรก็จะหมุน ตามเข็มนะครับ มีหน่วยเป็นลบ 200 ทิศทางเป็นลบนะครับ ไม่ใช่เป็นหน่วยเป็นลบ โอเค ทิศทางเป็นลบ ลบ200 คูณกับ d d ตัวนี้ก็คือ 5 นะครับ โอเค อันนี้ผม แทนด้วยตัวเลขเป็น 5 นะครับ อันนี้โทษที เขียนผิด ก็จะเป็น 300 นะครับ บวก 300 คูณกับ 5 เมตร ลบกับ 200 นะครับ คูณกับ 5 โอเค เรามากดเครื่องเลข นะครับ ที่ 300 คูณ 5 โอเค 300 นะครับ คูณ 5 ลบกับ 200 นะครับ ลบกับ 200 คูณ 5 เท่ากับ 500 ครับ หน่วยเป็นบวก ก็คือ 500 นิวตันเมตรนะครับ ทิศทางเป็นบวก ก็แสดงว่า แรงรับ โมเมนต์ของแรงรับของแรงคู่ควบที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ 500 mc นะครับ โมเมนต์ของแรงคู่ควบมีเท่ากับ 500 นิวตันเมตร นะครับ มีทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ เพราะมีค่าเป็นบวก โอเค อันนี้ 2 ตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ทำความเข้าใจง่ายๆ ลองศึกษาดูครับผม ขอบคุณครับ